เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานได้เลย บอดี้สวยๆครับ คันใหญ่กว้างขวางนั่งสบาย ภาษีปีหน้านะครับ ใช้กันยาวๆ ปีหน้าค่อยต่อภาษีกันใหม่ครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบๆเลยครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่น สีสันยังสวยครับ ภายในยังโอเค ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ ภายในยังสวยครับเดิมๆเบาะผ้าสลับหนังครับ เบาะเดิมๆเลย อ่างยางอะไหล่นะครับ ไม่มีรอยชน เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้หน้าต่างไฟฟ้า ห้องเครื่องสวยสะอาดตาครับ ภาษีปีหน้าครับใช้กันยาวๆกับราคา 42,500 บาทนะครับคันนี้เป็น Toyota Corona ปี 96 ครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นเลยนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่โซนเชียงรายครับโซนเชียงราย ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้ สวยๆ คุ้มๆครับ 42,500 บาทสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ